ครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับ มามาถามคนเฮงคนหมาแน่แม่พี่น้องยิ้มแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่ช่องหลักนะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้อ้ง
ยิ้มแน่ โอ ยเนาะคนถูกหวยเนาะ
เบิ่งบรรยากาศ
เป็นยังไงดีใจบ่
ใหญ่ยิ่งแรกครับพี่น้อง
เช็ดตรงนี้นะเช็ดตรงนี้หน่อยลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยสวัสดีครับแม่แหม่ม
นี่นี่ตรงขอบตาลูกขอบตา
สวัสดีครับ
ขอบตาลูกเออนั่นแหละ
สวัสดีลูกสาว
โอ้ยเนาะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทักทาย เอฟ ซี เนี่ยส่องไงเนี่ย
แหม
สวัสดีช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้าบาทแล้วแม่นี่ประจาน สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไง
ถือเบรกปะเนาะ
โอ้ย
แม่เป็นนี่ต้องถามคนหมาน
โอ้
อ่า
ได้ข่าวว่าคนหมานถูก
หมานตัว
โอ้ย
มันปรุงซื้อๆพ่อ
เออดีแล้วล่ะ
เออเอาเปลี่ยนลวดใหม่ดิ ใช้ลวดธรรมดาดิ
หนูใส่โดนแล้วแต่ว่าหนูไม่ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่
เหรอโอ้ยคนดวงดีเนาะแม่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี่มันเมื่อคืนนี่นอนอยู่ไส
จ้าสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี่นอนอยู่ไส
นอนอยู่ของแม่ติ๋มใจ
อืม
อันนี้หนูห้องกระบัตรกรุงเทพ
ชอบน้ำไป
นี่ครับ
ยังค่ะ
แบบวันนั้นก็ดูอยู่นะแต่คือแบบเหลือเชื่อไหม บอกพี่น้องเนี่ยเป็นจังไหนมาจากไหนลอยเว่าอะเว่าให้ฟังในจังหน่อยทุกพวก น้องสาว
เอาเอาเอามา
เอาหน่อยมึงดู พูดให้ฟังหน่อย ยังไง
โอ้ดูคือกันค่ะก็ไปจอดอันปตทพานุเข้า
จ้ะ
อืม
อันนี้อัน เลิกดี
เออ
แพง อันใจนะมากหนูเป็นคนมักเลขเลขเก่าไหมค่ะ
อืม
แต่หนูว่าบ่ได้เล่นเด้ เด็กน้อยหนูเป็นเล่นบ่เป็นเนาะ
จ้ะ
เออเออ
แต่ว่า แม่นะแม่อยากได้เลข
เออ
ได้เห็นเก่าหนึ่งมันเหลืออยู่ใบเดียว
อืม
อื ม
เหลือชุดเดียวค่ะ
แต่มันชุดใหญ่
ห้าใบ
นะฟังครับจากคนดวงดีครับพี่น้อง
ราคา จะอยู่อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดร้อย
คนเฮงคนหมาน
อืม
ตอนแรก ตอนแรกแม่แล้วก็บ่อยากเอาเพราะว่ามัน
จ้ะ
อืม
มันแพง
อือ
เอาโลด
อีหลาดึงเลย
เลขมันยากค่ะจ้ะ
อีหลาก็ดึงปุ๊ดเลย แบบไม่ได้คิดยัง
อ้าว
บอกค่ะ
มันบ่สะดุดมืด
เอาหลบรถเนี่ย
เราไปเห็นคลิปยังแบบซ้อมเหรอซ้อมโดดเหรอเอาพูดให้ฟังหน่อย
ซ่อมถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เอาคือดีแต่
เนื้อ
เอาพ่อต้องไปพ่อซื้อพ่อได้ซ้อมกระโดดแล้วสะ
เออเออ เออเออ
ซ้อมซ้อม
แล้ว
มันมันเป็นมันเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ
จ้ะ
เออ
เขาก็บ่รู้ว่าอันถือก็บ่ถือเนาะพ่อ
อืม
ตอนแรกก็บ่รู้ว่าถือ
แล้วยังไง
นอนอยู่ปกติเลยกับนอนกับแม่
เออ
วันนี้อันพ่อฮักแม่ฮักก็เลยส่งมาบอกว่า
ว่า
เอ้าเลขที่อันฮักแท้จับให้อ่ะ ถึงรางวัลเด้แม่แหม่มพะนะ
รางวัลที่
เลยพากันตรวจรางวัลที่ห้า
ไม่ไม่ตอนแรกไม่ได้รู้ว่าถูกรางวัลที่ห้าด้วย
บ่รู้เลยค่ะสองทุ่ม
คนดวงดีพวกไปไปหาขี่กับพ่อเฮ็ด
อืม
อ๋อ
คนจะตื่นมานี่แหละเขาว่าเนี่ย
เออนี่เลยนะเดี๋ยว
นอนรับหายใจเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสน
เมื่อเช้า ตอนที่พ่อออกมาจากไอ้ที่บ้านติดต่อแม่ให้มาลายมาสองร้อยแล้วพ่อไปซื้อสามหกแต่ไม่ได้ซื้อสามเก้า
โอ้ย
เอ้ยเลขมันมีเลขฮะ
หกกับเก้ามันเป็นเลขเดียวกันนะพ่อ
ใช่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 
เอาถามหน่อยทีนี้เคยถือหลายปานนี้ปะครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตของหนูค่ะ
เอ
ครั้ง้แรกกับครั้งแรกโอ้ย
ยเนาะ
ครั้งแรกแบบเลข
รางวัลที่เท่าไหร่
วันที่ห้าค่ะ
เออ้
โอ ยเดี๋ยวลูกสาวถูกรางวัลที่ห้า
ห้าสอง
ห้าใบ
รางวัลที่ห้า น่าจะประมาณสองหมื่นห้าสองเป็นสิบโอ้อาดีใจนะ
เสะ โอ้
มา
แต่ว่าเห็นไปปิดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
เนี่ยก็พอ
เห็นเห็นลูกโพส
ผิดเนี่ยค่ะ
ไปรู้ไปลิสซิ่งมาอะไรอย่างนึงเนี่ยแหละหรือว่าโพสเก่า
เนี่ย
อย่าง
เอ้ายังบัด
ไปซนถ่ายมา
โอ้เอาขึ้นไปเที่ยงกันมากัน
อืม มันดันเข้าได้นี่
เอาถามความรู้
พี่ก๊อฟ
ไม่มันแตกก็
ถามความรู้สึกหน่อยเล่าพูดให้ฟังสักหน่อยดิรู้
อ๋อ เอา
มันก็แตก
แล้วพอ แล้วแม่แหม่มเป็นไงแม่แหม่มอ่ะแล้วว่าจากไหน
เพราะจำได้ตั้งแต่ที่แม่คือหนึ่งเก้า
น่าจะ
ดีใจ
ดีใจค่ะ
จำได้
เห็นเฮอยู่ในในนั้น
ว่าไม่เหม็นว่านั่ง
มันมันแบบมัน
คน
อยู่ในรถ
ฟุกไหมพอมันมันมันบังเอิญไหมค่ะ
ว่าเด็ก
อันอันที่ซ้อมคือซ้อมก่อนแม่นว่าก่อนหวยออกมาตอนนั้นนะ
อันที่ซ้อมคือเฮ็ดเล่นซื่อๆหนูถ่ายคลิปหนูมาเฮ็ดคอนเทนต์
เออ
หนูก็ซ้อมซื่อๆเออให้ถ่าย
ก็เลยได้กระโดดยี่หลี
อื
งวดประจำ
ม
อย่างกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
บ่
ที่หนึ่งมิถุนา
งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนา
ด
เออ
ี
เลขที่ออกแป
<laughs>
ดก็เห็นนั่นแหละ ซ้อม
<laughs>
โอ้ยเนาะต่อไปเราต้องซื้อเราต้องซ้อมนะ
เออว่ะ
แล้วต้องทาหน้าแดงด้วย
ใช่วันเออ
ต้องทำแบบด้วยนะวันนั้น ต้องทำแบบนั้นถึงจะถูกนะ
อันนั้นพี่หอมแก้มหนู
อืมเอา
อืม
นี่แหละคือเอาผลของการคิดดีทำดีของพ่อโจวานแหละเขาก็บริคิดอย่างเขาก็โอเค
เนี่ยพี่น้อง
แล้วเวลาไปแต่ก็ดีใจน้ำเด้อ
เออ ตั้งแต่เนาะ อยู่ที่ดวงบุญวาสนาแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้ทุกบาททุกสตางค์ให้มันคุ้มค่า ได้มากเอ็ดบุญเอ็ดท่านตัว
อืม
เอ็ดบุญในหลายนั่นแหละมันจะ
แสนไปคืนละไปเงินรางวัลนั่นน่ะ
บอค่ะ
เก็บไปดีๆเด้อใส่กรอบไปเด้อลูก
บอกเนาะกองสลาก
จะไว้ตรงไหนจะ
ผมไม่ยังนอก
จะไปขึ้นให้
อีกปีหนึ่งไม่เหรอมันปีหนึ่งไม่เหรอ
กองสลาก
ปีหนึ่ง
เออ
ปลือนี่ก็ไปขึ้นแล้ว
เอาไว้ก่อนเอาไว้ลูกถ้าขึ้น
เออ
แม่
ปิดฤดูกาล
เวลาที่จะตัง
เขาเอิ้นว่าเงินเทวดาตัวลูก
กองสลากดีกว่า
แมนค่ะเทวดาเพื่อนปุยมาก
อีหลี แล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของน้ำมือเทวดาคือเพราะว่าหยังถ้าคนบ่เอาบางคนคิดเด้ถ้าคนบ่ถึงเนาะ
อืม
มันแพงพ่อมันชุด
อีแม่เรา แม่หนูน่ะตอนแรกเราสิ
ถือว่าแพงด้วย
ห้าร้อยเท่าไหร่นะชุดนั้นน่ะ
บ่เอาเด้
หกร้อยน่าจะหกร้อยแหละ
ห้าใบ หกร้อยห้าสิบ แม่มาว่าเอา
แม่หนูอะบ่เอา
หกร้อยสิบกระถือตัวน่ะชุดห้า
เออ ก็ถือตัว
อืม
ใบน่ะ
แต่หนูอะไปดึงมาก่อน
สองใบนะแล้วสิเอาอยู่สองใบแล้ว
เลยต้องเอา
นน เอฟ ซี มานะมาแล้ว
ถือได้แล้วน่ะห้าใบหกร้อยห้าสิบ
สวัสดีบ้านฮักน้องมานะนะครับสวัสดี
โอ
ชาวบ้านเขาไม่ได้เด้
น้องมานะครับ
้ยเนาะ
ค่ะเลขสวยค่ะ
บ้านฮักน้องมานะเนาะ
นี่ครับ เอฟ ซีบ้านมานะมาแล้วโอ้ย
ดีใจ
อุ้ย
ลูกชายแกยังไม่มาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
พาไปกินข้าวที่น้ำหรือเปล่า
อันเนี้ยมัน เพิ่นว่าอยู่ว่าแม่ฟันได้ศูนย์หนึ่งเก้าว่าซั่นซื้อหนึ่งเก้าบ่ได้ก็เลยได้เก้าหนึ่งว่า
อืม
จริงๆว่าฝากพ่อไปก็ได้นะเดี๋ยวสิเบิ้งให้ยังดีเนาะ
ซั่นละว่า
<laughs> หลายงวดเติมด้วยกัน
ฝากพ่อไว้ก็ได้
เออ
ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปจัดการให้เรียบร้อยเลย
แม่แม่เขียนซื้อมาสวยแล้ว
เขียนชื่อไว้แล้วลงเลยเตี๋ย
คือแล้วค่ะ
มาถ่ายเอกสารน้ำลูกนะ
เออ
บ่แม่นแล้วเลี้ยไปพร้อมติ
ถ่ายเอกสารไว้แล้วได้ยินข่าวว่าคือมาคือดีแต่พ่อพ่อแม่แม่คือแม่คือว่าได้นาฬิกาแล้วได้เกิดโพจะได้เบิ่งอยู่เด้
อ๋ออันนี้
โอ้นี่บ่โอ้ดีใจดีใจ
สวยสวยสวย
ขอบคุณนาฬิกาจากแม่ฮักค่ะ
สวยสวย
แม่
อ่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แม่ฮักนี
เดี๋ยวทำตัวน่ารักเป็นฮักเป็นแพงตัว
่เนี่ย อืม
มาจากไหนก็เป็นจังซั่นก็สุดยอดเท่านั้นแล้วอีหล่าเอ้
จะอัน
นี่ครับพี่น้อง
ย
ขอบคุณพ่อแม่ทุกคนค่ะขอบคุณไทบ้านฮักที่แบบว่า
เออ
อืม
อืม
support บ่แม่นเพิ่น support แค่หนูเด้พ่อแบบพี่ๆในวงอ่ะที่อยู่รอบข้างหนูน่ะเพิ่นก็พากันแบบให้มา
เออ เออพี่ๆในวงเนาะ
อืม
ลัยตลอดให้กำลังใจตลอด
จ้ะ
ขอบคุณในวงน้ำเนาะสุดยอดแล้วก็สุดเท่านั้นแหละลูกเอ้ยคิดดีทำดีนั่นนี่นะสิ่งดีๆมันก็ตามมา
เนี่ยน้อง เอานี่เรากดหรือยังเนี่ย ฮะมันเราไม่ได้กดบันทึกเหรอเนี่ย
โอ้
โอ้
ถ่าย
ทายเดินเดินไม่ได้ก็
ถ่ายมาจาก ก็หนูไม่ได้กด
เอา ส่งให้พ่อพ่อก็ได้กดบันทึกเอาใหม่เอากดกดไว้
มีชาบูด้วยเหรอ
เออ
ชาบูข้างหน้าค่ะ
ขาตัวเอานึกก็ส่งให้พ่อพ่อก็ไม่รู้พ่อก็จะเอาเลย
มีชาบูด้วยเหรอ
โอ้ ยหนอ
นี่รู้สึกว่าเจ้าของอ้วนบอกขึ้นบนหรือว่าจอยพอดี
มีเนื้อมีหนังสุด
บาสของพ่อจะแปดนาทีแล้วไอ้อีหลาอีหลาส่งกล้องกันนึกว่าเรานึกว่าบันทึกไว้แล้วไหม
ตรงกับเพิ่นฝันค่ะฝันแน่ดีใจ
โอ
มือนี้มาแล้วมาหอดเป็นหอด้เป็น
นะแม่
ยหนอ
เรื่องเพราะว่าหาโมงกับพอดีแล้ว
ถ้าเกือบตายก็จะได้มาไป
เอาเป็นไหน
เนี่ย
สุดยอดเนาะสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
หลัง
ถ้าข้าวกินต้องต้องวิ่งขับรถไปไงนู่น
ขอบคุณค่ะ
เออจังไหนเอาสู้ๆสู้ๆเหมือนเดิมครับ
นี่ฮะ
นี่ครับพี่น้อง
เอาพ่อก็นึกว่าหนูกดให้พ่อแล้วพ่อก็จับถ่ายอย่างเดียวเลยแล้ว
หนูก็กัดนะ
อ้า เอามาดูเอาวันนาทีทำไมไม่ขึ้น
ที่ไหนได้ไม่ได้กด
เออไม่เป็นไรถ่ายใหม่
เอ้าหนูกดเลยพ่อ
มันไม่ขึ้นดิ
ไม่หนูจำได้ว่าหนูกดแล้วรอบแรก
มันมันเห็นดิ
หรือว่ามือพ่อโดนไอ้ปุ่มอันนี้มันก็เลย
สงสัยมั้ง
นั่น
ไม่รู้ดิพ่อโดน
พ่อสมแน่
พ่อแกล้งลูกสาวหรือเปล่าครับ ให้น้อง
ขึ้นมาเหรอ อันไปขึ้นกองสลากมาตั้งคือ
ไปว่าท่านได้ว่ามีหมดเวลา
โอ้ย มันก็ใกล้
เอาไปหนีก่อนแม่นบอก ก่อนเอาไว้ก่อนสิ
นี่คืนนี้นอนนี่ป่ะเนี่ย
สลากกันร้อยละห้าสิบสตางค์
นอนนี่
นอนที่นี่เลยใช่ไหม ไม่ไปไม่ต้องไปแล้วเนี่ยผูก ผูกเปนอนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
พรุ่งนี้ไกลไหมพ่อสนไกล
สี่สิบโล
สี่สิบโล
สี่สิบห้ากิโล
มีตาไทยพาณิชย์เขาบ่รับ คืนนี้ต้องหาที่นอนแถว
แม่แมม
ฮะ
ออกจากนี่ไปใช่ไหม
เอาเอาอย่าใส่
สมมติจะไปขึ้นใช่ไหมไปรังสิตเลยจ้ะ เยอะแยะจ้ะ
พรุ่งนี้นอนนี่ต่อค่ะคืนนี้
ปลือนี่ไงออกจากที่ปลือนี่ไงรังสิตเยอะแยะค่ะมินบุรีก็เยอะแยะค่ะ
ที่ขึ้นเงินบอก
เออถ้าอยากเสียเสียเปอร์เซ็นต์น้อย ลาดดำเนิน ไม่ถึงไม่กี่บาทด้วยลาดดำเนิน
กินไปตะกล่อง
รังสิตก็ได้ นี่ก็ได้นี่นี่ชลบุรีเยอะแยะไป
อาคารนี้
ธนาคารกรุงไทยน่ะ
ข้างหน้าก็เป็นชาบู
น่าจะพาไปขึ้นกรุงไทยแหละ
พาที่ว่าเราขี่มอไซค์มา
ไม่ขึ้นกรุงไทยเลย
จังสะดวก
นู่นไงชาบูนู่นไงชาบูเป็นเหตุพอดึกมากินมาม่า หิวเขา
ตอนนี้ก็หิวและค่ะ
นี่ครับผมผมถ่ายอยู่ตั้งนานลูกสาวเจ้าไม่ให้กดให้ค่อยค่อยก็ไม่รู้ไง อืมไอ้
กินข้าวกินข้าว เอาพอแล้วถือโทรศัพท์ไปกินข้าวปะพ่อ
ไปโหลดเอาเจ้าถือตาม
ถือให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผมฝากคลิปนี้จนปวดแขนแล้วครับพี่น้องเด้อคลิปนี้เท่านี้เด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวีดาดพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
มันบอกอยู่ไม่ได้บอก